หวานไหมคะ หวานแค่ไหนคะ ใส่น้ำเชื่อมไหมคะ มารณรงค์ให้เลิกบูบี้เวลาบาริสต้าถามแบบนี้ดีกว่าเนาะ เหมือนจะเป็นดราม่าคลาสสิกเลยอะถ้าสั่งกาแฟแล้วถามว่าหวานไหม หวานแค่ไหน ประมาณว่า เฮ้ยกาแฟปกติมันไม่หวานอยู่แล้วป่ะ ใส่กาแฟดำมันก็ไม่มีน้ำเชื่อมป่ะทำไมต้องถามด้วยอะนี่บาริสต้าเขารู้ไม่จริงนี่นาไปเรียนจากไหนมา เราก็เป็นคนที่กินกาแฟที่ไม่ได้ใส่ไซรัปหรือน้ำตาลเพิ่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาไปสั่งแล้วเจอร้านถามมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าหงุดหงิดอะไรนะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าร้านกาแฟเขามีลูกค้าหลายกลุ่ม มันมีลูกค้ากลุ่มที่ทานอเมริกาโน่เฉยๆไม่ได้ มันขมไปสำหรับเขา เขาก็ต้องเติมไซรัปหรือว่าเติมอะไรเพิ่มความหวานลงไป ทีเนี้ยถ้าร้านกาแฟเขาไม่ถามแล้วก็ทำมาให้เลย เพื่อตอบลูกค้ากลุ่มส่วนใหญ่ สมมุติเป็นกลุ่มนี้ของเขาอะแล้วเราเดินเข้าไปเป็นคนที่ไม่กินกาแฟที่มีความหวานอื่นแปลกปลอมเข้ามา เราก็จะได้กาแฟหวานที่ใส่ไซรัปมาแล้ว มันก็ถูกแล้วที่เขาต้องถามก่อนนะคะ การเจอกันตรงกลางก็คือการที่บาริสต้าเขาแก้ปัญหาโดยการถามนะคะ ยกเว้นว่าร้านเขาเนี่ยเกือบ 100%มันจะเป็นลูกค้ากลุ่มเดียวกันทั้งหมด ก็ไม่ได้รู้สึกว่าการที่บาริสต้าถามทำให้บาริสต้าดูไม่มีความรู้ หรือว่าดูไม่ specialty coffee แต่อย่างใดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เราเคยไปร้านนึงมาแล้วประทับใจในการถามของเขามาก ตอนที่ออเดอร์กาแฟเสร็จเขาก็จะถามเราด้วยความ friendly และไพเราะว่า คุณลูกค้าคะร้านเราเนี่ยไม่ได้เติมไซรัปหรืออะไรลงไปในกาแฟเลย ถ้าคุณลูกค้าอยากจะเพิ่มความหวานนะคะ เรามีเคาน์เตอร์ทางด้านนู้นจะมีไซรัปมีน้ำตาลมีครีมต่างๆ เตรียมไว้ให้นะคะ แล้วเวลาไปกับแม่แม่ก็ทานอเมริกาโน่เข้มๆไม่ได้เหมือนกัน แม่ก็แค่เดินไปเติมไซรัปไม่มีใครต้องได้กาแฟที่ตัวเองไม่ชอบนะคะ แต่ตอนเด็กๆกว่านี้ก็ทานกาแฟที่ไม่ใส่อะไรเพิ่มไปเลยไม่ได้เหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเราแก่ขึ้นแล้วต่อมรับรสความขมเรามันจะไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรอเหมือนที่เรากินมะระได้เกี่ยวปะลูกค้าชอบความหวานเราเคยเจอเรื่องหนึ่งเสิร์ฟกาแฟดริปร้อน แต่ว่าลูกค้าขอเติมน้ำเชื่อม แต่เราไม่ได้เตรียมน้ำเชื่อมอะไรไปเลย ลูกค้าขอให้เอาน้ำตาลทรายละลายในน้ำร้อนเพื่อให้เขาเอามาเติมในกาแฟ ซึ่งก็ทำให้นะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ บางทีเขาก็แค่อยากได้ เราไม่ต้องเข้าใจในความชอบเขาก็ได้ เคารพในความชอบของคนอื่น คนสายกาแฟอาจจะคิดมากนะคะว่าโหมันเสีย character ของกาแฟเทพๆตัวนี้ลงไปเลย เราก็ต้องเคารพความชอบของลูกค้าเนาะ ถ้ามันไม่ได้อันตรายต่อตัวเขา เราก็แค่เคารพความชอบ แล้วก็อะไรที่ service ให้ได้ก็ทำไปนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ต่อให้ใส่เกลือก็จะใส่ลงไปให้